สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ไอก็จะพาทุกคนไปดู LINE WEBTOON กันนะ คลิปหน้าเราจะเล่น Star Girl นะคะ แล้วก็ขอไปอยู่ที่ที่มันเสียงไม่มีเสียงเลยละกันนะคะ ไปกันเลยที่ LINE WEBTOON ก็กดที่เข้าสู่ระบบด้วย LINE นะคะ เร็วๆใครอยากรู้นะคะว่าเราใช้แอปอะไรนะคะ นี่คือแอป M Samsung ชื่อเต็มก็คือ Mosen for Samsung ใช่หรือเปล่า อันนี้จำไม่ได้นะ แต่เราแค่พิมพ์ไปว่า M Samsung ก็จะเจอเลยนะคะ รอสักครู่ เจแล้วข้ออัพแล้ว โอ้โห เจหัวร้อนในเกมโดตา นี่คือสมรภูมิอันแสนดุเดือด ระหว่างฝ่ายเดอะเรด และฝ่ายเดอะได ฮีโร่แต่ละฝ่าย ต่างก็มีความสามารถพิเศษที่ใช้ ห้ำหั่นกันเช่นเจเดอะบูชเชอร์สามารถฮุกเอาตะขอเกี่ยวฮีโร่มาหาตัวเองได้ เหล่าฮีโร่ต้องใช้ความสามารถพิเศษนั้นมาป้องกันบ้าน ของตนเองจากการบุกรุกของฮีโร่และพวกครีฟ ใช่เปล่าฝ่ายตรงข้าม นี่คือการต่อสู้ของพวกเรา The Battle Buck In ใช่เปล่าสะกดมั่ว อ่านผิดขอโทษด้วยนะ มาเดี๋ยวโชว์สเต็ปขั้นเทพในการบล็อกคริสให้ดู เลนกลางไว้ใจพวกเราได้เลย นี่แน่ไม่ให้ไปไม่ให้ไป มีคนช่วยล็อกคลิปแบบนี้ เก็บกรูนสบายใจเลยไหนเป็นไงบ้าง เฮ้ยไงไปเป็นคลิปบล็อก ซะเองเอาเว้ย นั่นดิจู่ๆอยู่หลังคลิปเฉย ส่วนเรา ก็เก็บคลิปสบายสบาย ข้าไม่ยอมให้แกฟาร์มง่ายๆแล้วเฟ้ย แล้วแกจะทำไม จัดการ ถ้าอะไรฟะไม่เห็นจะโดน ตอนนี้มันยาวนะไม่เอาละไม่ไหวไม่ไหวรุมเก๊ก10 ตอน เจละข้อตอน โน้ตบุ๊กพัน ว้าโน้ตบุ๊กพังซะแล้ว แต่ไม่เป็นไรถอดเอาฮาร์ดดิสก์ไป format แล้วใช้ต่อได้ เฮ้ย เพราะตัวฉันเองไม่อาจทำตามใจเธอทุกอย่างแก format ฮาร์ดดิสก์ ผิดลูกเหรอ เจระข้อตอนเปลืองเงิน โหยอยากได้อะกำลังเซลล์ซะด้วย ก็ซื้อเลยสิเซลล์ 40% แต่แม้จะซื้อทำไมไม่รู้ของเก่าก็ยังใช้ได้เปลืองเงินเปล่าๆอยากให้คุณคิดอย่างนี้กันบ้างนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินด้วยเก็บเงินไว้ใช้ยามจำเป็นดีกว่า1 นาทีต่อมา แล้วซื้อมาทำไม สภาพไร้จิต เจระข้อตอนตามสั่งณร้านตามสั่ง สั่งอะไรดีคะ เล็กน้ำชิ้นเปื่อยตับไม่งอกไม่ใส่กระเทียมเจียวที่เศษแคบหมูนายล่ะ กะเพราไก่ไข่ดาว สั่งง่ายกว่าเขาตั้งเยอะทำไม ทำมาผิดอ่ะ อ้าว คะน้าหมูกรอบไข่เจียว เจระข้อตอนบัตรเก่า โหยเป๋าตังมีแค่บัตรเก่าๆหมดอายุทิ้งเลยดีกว่าอย่าทิ้งอย่าทิ้งให้ค่าเถอะเอาไปดิ กำลังทำงานอดิเรกเลยเนี่ย สะสมบัตรอะนะดีดี เอามาฝึกงัดประตูชาวบ้านเขานี่แหละ เอามาคืนเดี๋ยวนี้เจระข้อตอนจีบ โอ้ยอ้าวตอนรีบเหรอขอโทษด้วยนะคะพอดีเห็นไม่ชัด ตอนนี้อยู่ที่แดดนะ โอ้ยรีบรีบโอ้ยรีบรีบขอบคุณค่ะ เจระข้อตอนแลกเหรียญ ก็เจระข้อตอนแลกเหรียญนี้เอาไว้ทีหลังนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบ๊ายบายค่ะถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ ทางด้านขวา ทางด้านซ้ายนะคะ ก็ อยากจะ Subscribe ก็อย่าลืมทางด้านขวานะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจุ๊บ เดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาเอาตอนแลกเหรียญให้ทุกคนฟังกันนะคะแต่ตอนนี้มันก็เยอะละบ๊ายบาย